สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro t o r a Tarot วิง วิงส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยธาตุ ดินนะคะนี่คือพลังงานของ bonus reading ที่เป็นทั้งสี่ธาตุประเดิมกันเปิดที่ธาตุดินนะคะได้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์กันย์พฤษภแล้วก็มังกรนะคะมาดูกันสิว่า วันนี้ทำผมสั้นได้ไหมนะ <laughs> จะทำผมสั้นอีกแล้วคือแบบ เพราะว่ามันอาจจะแบบยุ่งๆนิดนึงนะคะไม่เป็นไร <laughs> โอเคเราก็จะมาทำผมสั้นกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกับผมยาวอีกครั้งนึง โอเคค่ะนี่คือพลังงานความรักความสัมพันธ์ ในช่วงครึ่งหลัง bonus reading ที่เป็นเดือนพฤษภาคมนะคะอาจจะมา late นิดนึงอย่าว่ากันนะคะ โอเคมามาดูกันพลังงานของไพ่มีไพ่ที่สวยๆไพ่ดีๆเยอะแยะไปหมดแล้วก็ที่สำคัญมีไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นด้วย ชาวธาตุดิน ดีใจจังเลย <laughs> เพราะว่าไข่เป็นคนธาตุดินด้วยนะคะทั้งลัคนาแล้วก็ทั้งราศีแล้วก็ดาวจันทร์ด้วย มามาดูกันไพ่ใบแรกของคุณ attraction มันมีพลังงานของความที่ใครตรงนี้มีความรู้สึกดึงดูด attract กับใครบางคนมากๆเลยคนที่อยู่ในใจของคุณนั่นแหละ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดมันจะมีใครที่คุณรู้สึกถึงความที่ดึงดูดและมี passion ความเสน่หาเพราะอะไรมันมีไพ่ passion กับ attraction อยู่ด้วยกัน Oh my god ขนลุก ขนลุกอะคือแบบว่า คืออันเนี้ยมันเป็นพลังงานรวมและมันเป็นพลังงานของทุกๆคนที่มาดูคลิปนี้ได้หรือเป็นพลังงานรวมที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตอะไรก็ตามแต่นะคะแต่ตรงเนี้ย คือแบบพอฟังแล้วก็ ขนลุกอะคือแบบ <laughs> ใช่ใช่ใช่มี passion มีความแบบ รักมีความดึงดูดมีความเสน่หาอยู่ตรงนี้และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ธาตุดิน trust ค่ะมันมีความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้มากๆกับคนคนนั้นระหว่างคุณกับเขา หรือใครบางคนตรงนี้ถ้าคุณเป็นความรักที่มันยังมีสถานการณ์บางอย่างที่แบบว่ารอคอยหรือว่าแปลกๆบางคนตรงนี้มีความรู้สึกเชื่อมั่นมากๆว่าฉันจะมีความรักที่แบบมี passion หรือมีความรักที่ดีเข้ามาและอีกในหนึ่งบางคนอาจจะมีการที่ว่าเหมือนแบบเชื่อมั่นอะไรบางอย่างในการรอคอยใครบางคน นะคะ ตรงนี้เป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้นใครสามารถอ่านได้หลาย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 ความหมายมากๆ ทีนี้ตรงนี้ ว้าว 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 ไพ่พลังงานมี new love ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครบางคนจะได้มี new love เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตได้ new love ของคุณอาจจะเป็นคนใหม่ที่ new brand ก็ได้ หรือ new love สำหรับบางท่านตรงนี้เป็นอะไรบางอย่างที่กลับเข้ามาจากพลังงานอดีตได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนเป็นอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักหรือใช้เซนส์ไม่ว่าจะเป็นใช้เซนส์กับพลังงานของการตัดสินใจทางเลือก หรือใช้เซนส์บางอย่างที่จะเลือกใครบางคนที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับบางท่าน ทีนี้ มาดูกัน พลังงานตรงนี้ชาวธาตุดินบางท่านอาจจะดีลกับคนที่เป็นราศีตุลก็ได้ นะคะ อาจจะดีลกับคนที่เป็นราศีตุลไม่ว่าจะไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นราศีลัคนาหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์หรืออะไรก็ตามแต่ เขาอาจจะมีชาร์ตที่เด่นๆในในราศีตุลหรือตรงนี้หมายถึงพลังงานของการที่จะบอกเลยว่าพลังงานตรงนี้นะคะ ชาวธาตุดิน หลายๆอย่างในความรักเนี่ย เราจะได้รู้สึกถึงความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น หรือถึงเวลาที่ได้ความแฟร์อะไรบางอย่างในเรื่องของความรักมากขึ้น เพราะว่าตรงนี้มีไพ่ The Empress ด้วย The Empress เป็นไพ่ของความที่เป็นความสุข เป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นพลังงานที่ดี แล้วก็ถ้าใครที่เป็นผู้หญิงตรงนี้ มันเป็นการที่ว่าถ้ามีความรักเข้ามาหรือมีอยู่ และเป็นพลังงานที่ดี มันคือการที่คนตรงข้ามเนี่ย เขารู้สึกถึงความที่แบบ คุณเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นที่รัก เป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้หญิงที่น่าที่จะแบบว่า พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ในระยะที่มันแบบคาดหวังได้ เชื่อมั่นได้ หรือเป็นผู้หญิงที่มีค่า เป็นผู้หญิงที่สามารถเป็นแม่หรือเป็นครอบครัวได้อะไรแบบนี้สำหรับบางท่าน ตรงเนี้ย justice เนี่ย บางคนอะถ้าสมมติว่ามีเกณฑ์อะ justice มันเป็นในเรื่องของอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ความรักที่ไปในถึงขั้นที่ว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบ ทางกฎหมายได้ จดทะเบียนได้หรืออะไรได้อะไรอย่างนี้ก็ตามแต่นะคะ แต่บางคนถ้าเป็นความรักที่มีประเด็นก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่ามีประเด็นในเรื่องของการที่ ถ้าสมมติว่าเป็นอะไรแบบที่แบบว่า เป็นลักษณะของการที่จดทะเบียนแล้วหรืออะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นความรักที่มีประเด็นไพ่แบบนี้ขึ้นมาเป็น meaning ตรงข้ามได้กับสำหรับบางท่านที่แบบว่ามีเรื่องราวที่แบบว่าแยกห่างหรือหย่าหรือหรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะมันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่สำหรับบางท่านที่มีประเด็น แต่ใครจะอ่านให้เป็นบวก เราจะอ่านให้มันลบๆทำไมใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องการรับพลังงานบวก ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานของการที่ใครบางคนเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นวัยเด็กธาตุลมได้ เมถุนตุลกุม หรือตรงนี้บางท่านอาจจะมีพลังงานของความรักที่ว่า มีใครบางคนส่องคุณ หรืออยากรู้เรื่องราวหรือสืบเสาะซอกแซกอะไรแบบนี้เกี่ยวกับตัวคุณได้สำหรับบางท่านตรงนี้ บางคนเกี่ยวข้องกับเด็ก วัยต่างกันที่เป็นธาตุดินด้วยกันเองได้นะคะ เอ้ย เด็กที่เป็นธาตุดินการผสมมังกรด้วยกันเองได้นะคะ อ่านแล้วก็แบบอ่านไปแล้วก็เขินเอง อ่านเองแล้วก็เขินเอง นะคะทีนี้บางคนค่ะ เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เป็นราศีกรกฎได้บางท่านหรืออีกในหนึ่งไพ่ Chariot หมายถึงเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ เกี่ยวข้องกับคนที่ทำงาน overseas หรือเป็นคนต่างชาตินะคะ ตรงจังเลยอ่ะหมายถึงตรงกับตัวเอง ตรงนะคะตรงตรงค่ะ โอเคคือเป็นไพ่พลังงานต่างชาติได้หรือทำงานข้ามประเทศเป็นพลังงานต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังของการที่ใครบางคนมีการรอคอยอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักรอคอยความชัดเจนรอคอยความสมหวังรอคอยการกลับมาหรือแอบชอบหรืออะไรก็ตามแต่มันมีพลังงานของใครบางคนที่มีสถานการณ์แบบนี้หรือความรักความสัมพันธ์บางทีมันเป็นสถานการณ์ของการที่มันยังบาเขาเรียกว่ารอความ balance ลงตัว อะไรบางอย่างบางท่านเป็นสถานการณ์อะไรแบบนี้ เพราะว่าบางท่านอาจจะมีพลังงานของการที่จากลาหรือหันหลังในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการที่มีใครแบบหันหรือว่าเราเป็นคนห่างหรือเขาห่างหรือก็ตามแต่มันมีพลังงานของความรู้สึกที่บางครั้งมันจะต้องมีเรื่องบางอย่างที่ว่าเราต้องรู้สึกถึงการที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรผ่านสิ่งบางอย่างที่มันเป็นพลังงานอะไรที่ไม่ดีหรือผ่านความทุกข์อะไรบางอย่างผ่านมาบางคนอาจจะผ่านความทุกข์มาหรือบางคนอาจกำลังอาจจะแบบผ่านความทุกข์อะไรบางอย่างในเรื่องของความรักอยู่สำหรับชาวท่านบางท่านที่มีประเด็นหรือความรักมีปัญหานะคะ พยายามผ่านเรื่องราวแย่ๆมานะคะทีนี้ห้าเหรียญบางท่านเนี่ยดีลกับดีลกับธาตุดินได้ธาตุลมได้นะคะทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานที่ เขาเรียกว่าบางคนมีความคิดถึง ใครบางคนที่อยู่ในใจคุณ มากๆแล้วก็บางครั้งความรักของบางคนตรงนี้ยังรู้สึกถึงความขาด ความรักที่ยังรู้สึกขาดที่ยังไม่เติมเต็ม สำหรับบางท่านตรงนี้ ทีนี้บางคนตรงนี้จะมีพลังงานของการที่ว่าคุณจะต้องใช้เซนส์ในเรื่องของความรัก ตัดสินใจอะไรแบบในเรื่องของความรัก มากๆเพราะมันมีไพ่ของพระจันทร์เสี้ยวนี่คือไพ่ของการใช้เซนส์อะไรบางอย่างในเรื่องของความรักนะคะหรืออาจจะมี choice หรือมี option หรืออะไรก็ตามแต่ ทีนี้มันมีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่สี่ดาบ บางคนเนี่ยมีความคิดถึง มีความคิดถึงอะไรบางอย่างกับใครบางคนตรงนี้แล้วในใจคุณ แล้วก็บางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นการนิ่ง หรือเงียบ หรือเป็นช่วงของการรอคอยอะไรบางอย่างที่มันมีความแบบว่าพัฒนามากกว่านี้ ชัดเจนมากกว่านี้ ดีมากกว่านี้นะอะไรแบบนี้หรือแบบกลับมานะอะไรแบบนี้มันมีพลังงานแบบนี้ สำหรับบางท่านตรงนี้ที่เป็นธาตุดินที่มีพลังงาน energy ลิงก์กับคลิปนี้เอ่อลิงก์กับประโยคหรือข้อความที่ไข่เกริ่นหรือว่ายกตัวอย่างไป พลังงานทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้พลังงาน energy เป็นโดยรวมมากๆนะคะ ดูเพื่อรับพลังงานบวกแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าเพื่อนำพลังงานหรือว่า guideline บางอย่างไป ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ โอ้ว้าว พลังงาน The Emperor ค่ะ เกี่ยวข้องกับราศีเมษได้สำหรับบางท่าน ดินอาจจะดีลกับธาตุไฟที่เป็นเมษได้บางท่านกับ อีกในหนึ่งหมายถึงเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาได้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบได้อีกแล้ว เช่นเดียวกันนะคะอู้ใต้ไพ่แถมให้มีสองถ้วยด้วยนี่คือไพ่คู่รักไพ่ความรัก ว้าว ดีจังเลย ทีนี้มาดูกัน พลังงานตรงนี้ที่เปิดเพิ่มให้ ชอบมากๆสองเหรียญค่ะ บางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มีใครเข้ามากลับเข้ามาเกี่ยวข้องเขาเรียกว่าเป็น feel เหมือนแบบบางคนคืออดีตเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นอดีตที่เคยออกไปแล้วแล้วกลับเข้ามา หรือบางคนเป็นพลังงานของการที่มีอะไรบางอย่างที่กำลังจะกลับเข้ามา หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงบางคนมีพลังงานของอะไรบางอย่างที่เป็นทางเลือกหรือตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์ หรือเป็น option อะไรบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ทีนี้มันเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ Hierophant ด้วย ไพ่นี้เกี่ยวข้องกับคนราศีพฤษภ เกี่ยวข้องกับคนราศีพฤษภด้วยค่ะ ชอบจังเลยราศีพฤษภ ชอบราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภและที่สำคัญไพ่นี้หมายถึงต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว้าวพลังงานต่างชาติเยอะจังเลยนะ แล้วก็ อืมพลังงานแบบนี้พอมันมีไพ่ที่เป็น Hierophant ขึ้น พอมันเป็นไพ่ที่เป็น Justice ขึ้นเนี่ย บางคนถ้ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ไปถึงขั้นทำพิธีความรักแบบที่ถูกต้องในหลักกฎหมายหรือหลักศาสนาได้นะคะสำหรับบางท่านที่มีเกณฑ์นะสำหรับบางท่านที่มีเกณฑ์นะ ขอให้ใครมีเกณฑ์นี้ด้วยเถอะ <laughs> อะไรที่บวกบวกรับไปค่ะ รับไปเยอะๆนะคะ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ The Sun กรีดแล้ว The Sun ธาตุดิน กรีดค่ะ The Sun นะคะ The Sun ขึ้นในไพ่พลังงานของคลิปนี้ด้วยสำหรับธาตุดิน ปรบมือรับพลังงานบวกไปเยอะๆ The Sun นี่คือไพ่อันดับหนึ่งเลยค่ะ ไพ่อันดับหนึ่งและที่สำคัญ The Sun หมายถึงรักที่เป็นต่างวัยได้ รักที่เป็นวัยเด็กกว่าได้ หรือรักที่เป็นพลังงานต่างชาติอีกเช่นเดียวกัน นี่คือพลังงานของต่างชาติอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่พลังงานนี้ต่างชาติ ไพ่พลังงานนี้ ไพ่ต่างชาติขึ้นขึ้นขึ้นเยอะนะ แล้วก็ตรงนี้มี temperance ด้วย บางคนตรงนี้อาจจะมีอะไรอย่างที่พยายาม renovate ในความสัมพันธ์ หรือปรับพลังงานในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น หรือมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตที่เป็นพลังงานที่ว่าอาจจะมีอะไรเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ต่อมาไพ่พลังงาน Angel มาบอกว่ามีไพ่คำนี้ค่ะ no no เนี่ยเป็นสำหรับพลังงานของบางท่านที่เขาเรียกว่า คุณรู้ว่าคุณจะต้องเขาเรียกว่าพลังงานของความรักหรืออะไรก็ตามแต่ คุณรู้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจอย่างไร และรู้สึกเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะ say no กับอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีหรือเรื่องราวที่ไม่ดีหรือคนที่ไม่ดี หรืออะไรก็ตามแต่ เพราะมันมีมันมีไพ่บางอย่างที่เป็นไพ่พลังงานที่ไพ่เหล่านี้มันลิงก์กันกับคำแบบนี้ได้ ถึงแม้ว่าจะมีพลังงานบวกอะไรเยอะแยะไปหมด แต่มันจะต้องมีพลังงานบางท่าน ที่มีอะไรบางอย่างที่เจอประเด็นอยู่ หรือเจอเรื่องราวบางอย่างมา หรือเจออยู่หรืออะไรก็ตามแต่นะคะไพ่พลังงานแบบนี้ เราเอาพลังงานบวกหรือข้อความบางอย่างที่ไพ่ต้องการสื่อมาให้ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่พลังงานของไพ่ helpful people พลังงานธาตุดินคุณมีคนที่รายล้อมที่เขาเรียกว่าจริง ๆ แล้วอะพลังงานของบุคคลรอบข้าง หรืออาจจะเป็นคนที่คุณนึกออกนึกถึง หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ว่าคุณนึกไม่ถึงอะไรแบบเนี้ย พลังงานจริง ๆ แล้วมันมีพลังงานของการที่ว่ามีคนที่แบบดีๆ มีมีพลังงานของ พลังงานผู้คนที่เป็นพลังงานดีๆ รอบข้างมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่นะคะ ยังไงก็ตามในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกหรืออะไรก็ตามแต่คุณขอให้รู้ไว้แล้วขอให้รู้ไว้ว่าธาตุดินคุณไม่ alone แน่นอน ทีนี้ตรงนี้มาดูไพ่ของไพ่ Lover Oracle มาบอกว่า friendship friendship นะคะ บางท่านอาจจะมีความรักความสัมพันธ์แบบที่เป็นทั้งเพื่อนและคนรัก และอีกในหนึ่งไพ่แบบนี้มาเป็นไพ่ที่มาบอกว่า ความรักตรงนี้สำหรับหลาย ๆ คู่ ไข่จะบอกว่านี่คือเป็นคำพูดอีกคำหนึ่งที่ เป็นเป็นพลังงานที่ดีมาก ๆ friendship ตรงนี้มันหมายถึงความรักที่ nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve คือจะบอกเลยว่า ความรักความสัมพันธ์ ถ้าจะมันถ้าจะให้มันพัฒนาไปในทางที่แบบดีมาก ๆ หรือยาวนานหรือ long term relationship ความรักต้องมี friendship ทั้ง friendship แล้วก็ relationship friendship relationship มาคู่กันในความรักความสัมพันธ์ มันจะกลายเป็นความรักที่แบบว่าสวยงามมาก ๆ เลยอะแล้วมันจะมีความที่เป็นพลังงานแบบนี้ที่เป็น trust ขึ้นมาแบบนี้นะคะ พลังงานสวยแล้วก็มีไพ่นี้ด้วย Embrace through each other you find the missing piece ว้าว เหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นการช่วงเวลาของการที่แบบว่าเราต้องรู้สึกเขาเรียกว่ารู้สึก blessing รู้สึกโอบกอดพลังงานในเรื่องราวของความรักที่แบบ ไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์ในความรักยังไงตอนนี้ ไม่ว่าจะมีแฟนโสดรอประเด็นเลิกรักรอหรืออะไรก็ตามแต่ ขอให้คุณโอบกอดช่วงเวลาแบบนี้ แล้วขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่ามันมีพลังงานที่ ตรงเนี้ยมันคือการที่เราจะได้เจอพลังงานที่เขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบคนที่ตามหากันจนเจอ ส่วนที่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายซึ่งกันและกัน รักที่มีความเชื่อมั่นที่มาเติมเต็มกัน แบบที่หากันจนเจอที่เป็นทั้งความรักความเสน่หา แล้วก็มีทั้งความที่เป็นทั้งเขาเรียกว่ามีทั้ง friendship มีทั้งความเชื่อมั่น มีทั้งความเสน่หา มีทั้งความดึงดูด อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย พลังงานสวยมากๆค่ะธาตุดินยังไงรับพลังงานบวกไปเยอะๆ และได้ไพ่ The Sun ด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ที่ให้รู้ว่ายังอยู่ไข่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวจะพบกับทุกคนใหม่ในคลิปพลังงานบวกต่อๆไป แล้วก็ติดตามราศี สิบสอง ราศี แล้วก็ติดตามธาตุดินทั้งสี่ธาตุนะคะ ไข่จะไล่ไปเรื่อยๆ เริ่มที่ธาตุแล้วก็ไปที่ราศี แล้วก็จะวนที่แรนดอม วนแบบนี้ไปเรื่อย ต่อไปในอนาคตไข่จะพยายามทำ pick a card ให้ แต่ว่าที่ไข่ทำ pick a card ได้น้อยเพราะว่าไข่มีเวลาน้อยมากค่ะ ยังไงก็รอติดตามนะคะ จะพยายามทำให้ ขอบคุณมากๆนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ